สวัสดีครับผมวันนี้อีกแล้วนะครับ พบกับผมเอ็มเซราะกราว สายชิวนะครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับ บรรยากาศดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ เหมือนกันเช่นเคยนะครับ ก็พา เลาะเที่ยว วันหยุดชิวๆนะครับ เลาะไปเรื่อยครับไม่รู้ไปไหนครับเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ว่าผมจะพาไปไหนนะครับ ไปกันเลย นะครับผมก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ร้านกาแฟ ชื่อว่า ร้านกาแฟบ้านเบ้ว บ้านเบ้ว
หรือบ้านเบี้ยวนะครับ
ครับ ชื่อบ้านเบ้วนะครับ ดูที่ โลโก้ได้เลยนะครับ บ้านเบ้วสระเอบอใบไม้ไม้โทวอแหวนวอแหวนนะครับ บ้านเบ้ว บรรยากาศค่อนข้างคลาสสิกมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ผมมาผมยังชอบนะครับ ผมมาประมาณ 4-5 รอบแล้วนะครับร้านนี้แต่ยังไม่ได้ถ่าย ลงให้ คุณผู้ชมได้ ชมกันนะครับ บอกได้เลยครับ feel คลาสสิกมากๆนะครับ ก็ใครอยากมาก็เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆโดยรวมไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับสไตล์สายชิลนะครับ ก็ มาอย่างเงี้ยนะครับ วันหยุดก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็หาที่เที่ยวไปนะครับ ที่พักผ่อนชิลๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเลยครับ เอาภาษาเขมร สักคำนะครับ ว่าไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวภาษาเขมรครับเขาเรียกว่าตูทิวนะครับ ตูทิวนะครับ ไปเที่ยวนะครับ ตูทิวแปลว่าไปเที่ยวนะครับภาษาเขมรสักคำก็พอนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลย เดี๋ยวมาชิมกาแฟกันนะครับ จังอันจะนับ แซ่บอีหลี อร่อยนะครับจังอันจะนับ กูด
Wow.
นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศร้านกาแฟบ้านเบ้วนะครับ ในจังหวัดแพร่นะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากผ่านมาก็แวะมาชิม มาทานกาแฟชิวๆได้นะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ผมในร้านเขาจะเป็นธรรมชาติมากนะครับคลาสสิกมากๆนะครับสำหรับวันหยุดชิวๆนะครับ ที่ร้านนะครับก็ ไม่ใช่มีเมนูแค่กาแฟนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ มีเป็นเกือบเป็นร้อยเมนูนะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งได้นะครับก็ที่ร้านนี้ครับ ทุกเมนูครับ รับรองการันตีความแซ่บความอร่อยนะครับ กลมกล่อมนะครับ ก็ผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้นะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็งั้นก็ส้มโคลนเลียตูปในนบัตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ